หนึ่งสองสาม
แบบสวย มันอร่อย เออ มันฉ่ำมาก เอาโหลดพอแล้วพอจะใส่แล้ว
ผม
คือมะเม่า
มะเม่า
ภาษาไทยเรียก ภาษาลาวเรียกบักเมา ภาษาไทยเรียกมะเม่า
มะเม่า อีหยัง
พ่อเราแม่นให้พวกบักใหญ่
เต็มถุงเลย
พากันแบกนี่ แบกนี่ค่ะ
เต็มต้นเลยครับ หมากเม่า แซ่บบ่ครับ
แซ่บ
รสชาติ
เป็นเหมือนแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลเขียว ไม่ได้เขียวแต่แอปเปิ้ลนะ
คนก็เขียว
คนเขียว
คนกินก็เขียว